สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมอ้าวก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่า
แมนจ้ะ
ก็อยู่นำกันเบิดมือเบิดเว้นนี่ล่ะ ทุกคลิป แต่บางคลิปก็บ่ได้เห็นบุญนำโชคดิคุณพ่อคุณแม่เซียนซองเพิ่นอยากออกกล้องผู้เดียวนะก็เลยแบบ บุญนำโชคบ่ต้องออกดอก
มันน่ะ
ความหมาย อยากออกจากโชว์ความสวยของผู้เดียวนะ
โอ้
อยากโชว์ความงามผู้เดียวเลยบ่อยากให้บุญนำโชคมาออกนำ
ย เธอใส่หลายฉันดินี่เธอตัวบอกฉันมาออกผู้เดียวบ่แมนบอก นั่น
เจ้าเว้าเถอะ เจ้าเว้าเถอะ
เปิดคลิปกันมาย่ำใดก็มาเถียงกันในคุณพ่อคุณแม่เบิ่งโลด
นั่นละ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมักเพิ่นมักให้เถียงกันให้ฟัง เอานะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็น แนวทางเลขลาวนะครับของเซียนโคราช
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเซียนโคราชกับเขา นะครับ เข้าตัวใดก็
เข้า14 ค่ะ
เข้า 14ครับ
เลขล่าง6ตัวตรงๆเนาะ ก็ถือว่าเป็น งวดที่2นี่เขาติดต่อกัน2งวดแล้วเด้
ครับ
เพราะว่างวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเซียนโคราชกับเขานะคะแล้วก็วันพุธที่ผ่านมากับเขา14ตรงๆล่าง6ตัวเนาะ นี่ก็คือหลักฐานเก่านะคะเดี๋ยวโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อนนะคะ
ครับ
เซียนโคราชนะคะ หลักฐานเดิมนะคะอย่าเพิ่งแคปหน้าจอเด้อค่ะเอาให้เบิ่งซื่อๆนะคะว่าแนวทางที่เพิ่นปล่อยออกมางวดเมื่อกี้ ปล่อยตัวใดแล้วก็เข่าตัวใดนะคะ
ครับ
นี่14ตรงๆนะคะ
ครับผม
สำหรับเซียนโคราชนะคะช่วงนี้ก็มาแรงพอสมควรนะคะก็คือจังที่บอกเพิ่นเข่าต่อกันมา2งวดแล้ว งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เอ้ยไม่ใช่เข้าล่าง6ตัวแล้วก็เข้าล่าง4ตัว
โอ
เขา2 คู่
้ มือวันจันทร์
จ้ะ
มือวันพุธดิฮัน
วันพุธเขาล่าง6ตัวคู่หนึ่ง
มือวันศุกร์นี่ดิฮัน
จ้ะ ก็ต้องมาเบิ่งกัน
อ้าวบอก
<laughs> ยังบอกว่าได้นะว่ามันสิเขาบอนะคะ
ครับ
ก็พุ่นละ สองทุ่มครึ่ง บ่
สองทุ่มสี่สิบ ประมาณโดยประมาณ
จ้ะ
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสี่สิบ นี่แหละ
จ้ะ
จะรู้เรื่องเลย
จะสามารถบอกได้เลยว่า
บอก
เซียนโคราชนี่เขาตัวใดแล้วก็
แมน
เลขลาวมื้อนี้สิออกตัวใด
แมน สิบอกให้ครบ6ตัวเลยเอาตรงๆแล้วนะว่าต้องกลับเลยนะ
จ้ะ
เอา บอกให้เซียนซอง
ให้หนูบอกให้หนูอ่านบอก
อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แมน
อ่ะจ้าจ้าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังชัดๆนะคะ สำหรับแนวทางนะคะเลขลาวของเซียนโคราชงวดประจำวันศุกร์ที่13มกราคม2566นะคะ
ครับ
วันนี้เซียนโคราชนะคะให้รูดไปที่5กับ6ค่ะ
ครับ
รูด5กับ6เน้นไปที่6นะคะเพิ่นวงกลมมาให้นำนะคะมือนี้ จับคู่2ตัวเน้นมาทั้งหมด6หางนะคะ
ครับ
ก็มี 82 83 05 92 93 06 ค่ะ
ครับ
ก็คือชุดเน้นก็มี6หางตามนี้นะคะ มาดูในส่วนชุดรองนะคะมีทั้งหมด3หางค่ะ ก็มี 72 73 74 3หางเท่านั้นนะคะสำหรับชุดรองนะคะ ฝากโตกันน้ำแน่ค่ะ2หางนะคะ ฝากกันไปที่ 84 แล้วก็ 94 ค่ะ คือเก่าค่ะเซียนโคราชนี่สูตรที่เพิ่นปล่อยมานี่เพิ่นสิให้เลข4โตมาให้ FC พิจารณานำนะคะ มื้อนี้ก็ให้มาทั้งหมด4หางนะคะ ก็มี 0583 0582 0683 0682 ค่ะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของเลข4โตนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจ
จ้า
เลข4โตที่บอกมา4หางเมืองหนึ่งนั่นนะ
จ้า
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มัก ว่าอุ้ย ขอตัดเป็น3โตได้บ่ได้ นะครับก็คือตัดเลน3โตหลังเลย
จ้า
นะครับตัดเลน3โตหลังที่เซียนซองอ่านเมืองหนึ่งอ่ะนะ อ่านมา4โตก็คือตัด3โตหลัง
จ้า
ทุกหาง นะครับ
ของเซียนโคราชนี่เพิ่นสิปล่อยเลข4ตัวเพราะว่า เพิ่นคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเลข4ตัวเพิ่นก็ส่งเดินดีอยู่นะคะก็มีเขาบ้างนะคะเพราะเขามันก็ได้กำไรหลายเนาะสำหรับเลข4ตัวแล้วก็บางพื้นที่ที่สามารถหยิบจับได้เพิ่นก็เลยฝากเอามาฝาก FC หามีคนมักคือกันว่าซั่น
เอาปากกาแดงมาขีดในคุณแม่ปะเนี่ย
จ้า3ตัวท้ายเนาะ
แม่นขีด3ตัวท้าย
สำหรับผู้ใดที่ซื้อเลข4ตัวบ่ได้นะคะบางมองก็ซื้อบ่ได้ที่เลข4ตัวเพิ่นขายแค่3ตัวกับ2ตัว จ้ะ ฮะบุญนำโชคโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่มาแม่นอนเราฟัง
นี่แหละครับ
โอ้ย
นี่
เธอนี่ก็ได้
อันนี้ก็คือเลขของเซียนโคราชทั้งเบิดนะครับ
จ้า
เลขลาวประจำงวดวันที่13มกราคม2566
จ้า
ก็มีตัววิ่งตัวลูดตัวเน้นตัวร่องนะครับตัวกัน แล้วก็เลข4ตัว4หาง มัก3ตัวก็ตัดเลนตามนี่เลย
จ้า
เอาเดี๋ยวบุญนำโชคจะทวนให้ฟังจะชัดอีกรอบนึง สำหรับผู้มักลูดมักเมื่อยมักแลนนะครับสายมาราธอน
จ้า
ก็คือวิ่งไปที่5กับ6ตัวเน้นก็คือ6
จ้า
ต่อมาก็เป็นในส่วนของ จับคู่เน้น นะครับก็มี82 83 05 92 93 06
จ้า
เน้นทุกตัว บัดนี้ก็เป็นในส่วนของตัวร่องบัดนี้ร่อง3หาง ก็มี72 73 74นะครับ กันไปอีก2หางก็คือ84กับ94
จ้า
บาดนี้เลข4ตัวบาดนี้เอาให้เบิ่งใกล้ๆเลข4ตัว เลข4ตัวก็มี0583 0582 0683 0682ถ้ามัก3ตัวก็คือตัดนะครับ
จ้า
ตัดเลน3ตัวท้ายที่ขีดเส้นตางเด ขีดเส้น แดงยิ่งครึ่งว่านั่นละคุณพ่อคุณแม่
จ้า
นี่ เอานะครับก็สิมาลุ้นกันว่า สำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่13นี่เซียนโคราชสิเดินต่อบอนะครับ
แต่ว่าผู้ใดพื้นที่ใดที่เพิ่นเล่นเลขล่าง6ตัวนี่จอบของเซียนโคราชเด้ เพิ่นเข้าซองงวดติดเด้ สำหรับเลขล่าง6ตัว
ล่าง6ตัวน่ะ
จ้า
โอ้
เพิ่นถามมาอยู่ว่างวดที่เพิ่นเข้าล่าง4ตัวล่าง6ตัวนี่ FC ก็ถามหาเซียนโคราชแล้วมื้อวานมื้อวันพุธที่ผ่านมาก็มาเข้าอีก
ครับ
ตอนนี้นี่ FC ฟังทาง อุบลแม่นบ่ที่เพิ่นเล่นกัน6ตัวนะล่าง 6ตัว
พุ่นละ ทางพุ่นละ
จ้าจอบของเซียนโคราชแล้วก็คือถามเบิ่งแนวทางนะคะของเซียนโคราชเนาะ คือจังว่าล่ะเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางซื่อๆเด้อ <laughs> บ่ได้ มีหยังมาการันตีนะคะว่าตัวเลขของเพิ่นนี่จะมา 100% นะคะ
ครับ
เอามาให้เบิ่งคำนวณได้แล้วได้จังซี่ มัก กระจัดคัดกระพาน
แมน
คือเก่าคำนี้ก็ยังใส่ได้คือเก่านะคะ
คิดว่านะครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้กาปีใหม่มาเนี่ย
จ้า
ในส่วนของเซียนเลขลาวทุกๆท่านนะครับทุกๆสำนักก็สิ บุญนำโชคคิดว่าสิเริ่มกลับมาแหละสิเดินดีนะครับเพราะว่าส่วนของอาหลง
จ้า
งานอาคีกับ2งวดติด
จ้า
ตั้งเซียนโคราชพอสุระนี่ก็ พลาดยากนะครับเอาง่ายๆว่า
จ้า
ของพ่อสุระนี่ยกตัวอย่างเนาะ ขั้นตามของพ่อตลอดนี่มีกำไรดิ
แมน
เพราะว่าเราสิเข่า2พลาด1เข่า3พลาด1แล้วเรื่องสินะ
บ่แม่นแหละตั้งแต่ก่อนปีใหม่น่ะพ่อเขาติดต่อกันมาจนฮอดงวดวันจันทร์
เบอร์หนึ่งเขาว่าเบอร์หนึ่ง
บ่มีงวดเมื่อกี้น่ะหลุดไป
โอ้มีงวดวันพุธหลุด
จ้าถ้าหลุดนี่มื้อนี้สิเตรียมรถได้นี่เพราะว่าเพิ่นหลุดแค่เทื่อละงวด เท่าที่หนูจังสังเกตมาน่ะ
ครับ
ก็คือหลุดแล้วก็เข้าต่อเลยจังซี่นะก็ต้องมาลุ้นกันว่ามื้อนี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดมาสิส่งคือบ่ FC กะถ่าแล้วล่ะ
ครับ
ถ่าของพอสุระแล้วนะคะทั้งอยากได้ยินเสียงหัวเราะนะ
เนาะ เสียงหัวเราะมหาชน
<laughs>
เดี๋ยวโชว์ให้แคปอีกสักเทื่อนึงคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้
จ้า
นะครับ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านถ้าบ่มักก็คือแคปหน้าจอไว้ถ้ารุ่นนะครับ นี่รุ่นหรือว่าเอาไว้เก็บสถิติ
จ้า
ของเซียนโคราชนะครับผม ตามนี้เอาสิได้เฮ็ดของ เซียนต่อๆไปนะครับเพราะว่าใกล้เวลาเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ห้องสิบายแล้วดินี่
จ้า บ่
เวลาไวขนาด
โอ
บ่แม่นไวด้อกเซียนซอง ตื่น 11 โมงคุณพ่อคุณแม่
โอ้ยถ้าคือกันนั่นล่ะบุญนำโชค
ตัวสิแล้วเวียก
ก็จะนอนตั้งว่าเด็กเนาะ
นี่จะแม่นเด็กตัวนอนแต่2 ทุ่มพุ่น
ฉันนอนบ่หลับ ฉันปวดท้องเมื่อคืนเนี่ยฉันนอนบ่หลับฉันว่าหลับวัง7 โมงเช้าหันหนึ่ง
เอานะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
จ้า
ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเบิ่งโฆษณาให้บุญนำโชคนำแน่นะครับ อย่าเลื่อนผ่านโฆษณานะเดี๋ยวบุญนำโชคไอ้บ่มีรายได้
จ้า
นะครับเดี๋ยวสิเหี่ยว ว่าหมายคันบ่มีรายได้นี่บุญนำโชคเหี่ยวทันทีเลย นะครับผมจังได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ